กินทุกวัน ผักต่างๆทั้งหลายนั้นมีมากคุณประโยชน์ ยังไงก็อร่อย กินบ่อยก็ไม่เบื่อ แต่อย่ากินให้เหลือเพราะฉันเสียดาย มีคุณค่ามากมาย เป็นใครก็เสียดาย
สวัสดีครับท่านผู้ปกครอง
อร่อยดีอย่างนี้ชวน
และเด็กอนุบาลสองทับหนึ่งที่น่ารักทุกคน วันนี้พบเจอกับคุณครู teacher น้อยกับ teacher กิ๊กเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับสวนผักเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคารครับ ภาษาอังกฤษว่าไงครูกิ๊ก
Vegetable garden.
Again please.
Vegetable garden.
เด็กๆลองฝึกพูดนะครับ สวนผักเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนเทศบาลบูรพาก่อนจะไปเรียนรู้ เราไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนก่อนนะครับ เด็กๆ ตามครูมาเลยครับ เด็กๆครับ โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนคือศาลปู่ดำที่เราจะต้องมากราบไหว้บูชา ขอพรให้เป็นสิริมงคลต่อตัวเรา และต่อนักเรียนนะครับ วันนี้ก่อนจะเรียนเรามาขอพรปู่ดำก่อนนะครับ เด็กๆเด็กๆครับ เราขอพรปู่ดำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสวนผักของเราเลยนะครับ เด็กๆ ตามคุณครูกิ๊กกับคุณครูน้อยมาเลยครับ
Let's go.
Let's go ครับ สวนผักนะครับ เด็กๆดูบรรยากาศสิครับ น่าเรียนไหมครับ เด็กๆ ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนคุณครูน้อยกับคุณครูกิ๊กก็จะพาเด็กๆมาชมสวนนี้เลยนะครับ เด็กๆ อันนี้คือผักอะไรครับคุณครูกิ๊ก
นี่ก็คือต้นหอมนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหม็คะ
เด กๆ มาดูนะครับ ต้นหอมมีลักษณะอย่างไรนะครับ เด็กๆ ที่บ้านเด็กๆมีไหมครับ อันนี้คือต้นหอมนะครับ เด็กๆ คุณครูกิ๊ก ต้นหอมนั้น ใช้ทำอะไรได้บ้างครับสรรพคุณเป็นยังไงบ้างครับคุณครูกิ๊ก
สำหรับต้นหอมนะคะ รูปร่างลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ และใบของต้นหอมแล้วก็หัวของต้นหอมนะคะ สามารถนำไปทำอาหารได้หลากหลายนะคะ เด็กๆจะเห็นอยู่ใน ไม่ว่าจะเป็นเมนูลาบนะคะ ก็ใส่ต้นหอมเข้าไปนะคะ เพราะต้นหอมมีกลิ่นหอมนะคะ หอมฉุนนะคะ ก็จะช่วยดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์นะคะ ทำให้อาหารมีรสชาติอร่อยค่ะ
อันนี้คือผัก อันที่หนึ่งนะครับ คือต้นหอมต่อไปเลยนะครับ เด็กๆครับ แปลงผักแปลงที่สองนี้ มีผักอยู่สองชนิดนะครับ ออกสีเทาๆเขียวๆนะครับ แล้วก็เขียวเลยนะครับ เด็กๆ คุณครูน้อยอยากรู้จักชื่อจังเลยคุณครูกิ๊ก เอาตัวแรกก่อนนะครับ
สำหรับ
คืออะไรครับครูกิ๊ก
ต้นนี้นะคะก็คือต้นคะน้านั่นเองค่ะ เด็กๆเคยทานไหมคะ
เด็กๆครับ อันนี้เขาเรียกว่าผักคะน้านะครับ เด็กๆ ใช้ทำอะไรได้บ้างคุณครูกิ๊ก
สามารถนำไปผัดนะคะ เป็นผัดคะน้าแล้วก็ไปผัดเป็นรวมกับผักนะคะ จะเป็นผัดผักค่ะ
อันนี้ใช้ รับประทานโดยการผัดผักกินดิบก็ได้นะครับกินสุกก็ได้แล้วแต่บุคคลนะครับต่อไปผักที่สองครับคุณครูกิ๊ก
ใช่ค่ะ ผักที่สองนะคะเรียกว่าผักกาดเขียวค่ะ
ต้นนี้นะครับเด็กๆผักกาดเขียวต้นใหญ่เลยนะครับใช้ทำอะไรได้บ้างครูกิ๊ก
ผู้ปกครองนะคะก็จะนิยมไปทำเป็นส้มผักนะคะหรือว่าผักกาดดองนะคะ
บ้านเราเรียกว่าเอาไปคั่นส้มนะครับเด็กๆคั่นส้มผักหรือกินดิบๆได้เลยกินกับป่นกับลาบนะครับเด็กๆต่อไป
ได้ค่ะ ตำก็ได้ ค่ะ
ผักกาดเขียวมาเหมือนเดิมแล้วก็มีสีเหลืองๆอยู่บนนี้เขาเรียกว่าผักอะไรครูกิ๊ก
นี่นะคะก็คือผักกวางตุ้งนั่นเองค่ะ
ผักกวางตุ้งอันนี้มัน คุณครูจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับเด็กๆคือใช้เมล็ด เพื่อในการ เป็นต้นพันธุ์ต่อไปก็เลยต้นใหญ่ปกติแล้วจะเก็บในดอกเหลืองๆเล็กๆนะครับอันนี้ผักกวางตุ้งผักกวางตุ้งใช้ทำอะไรบ้างครูกิ๊ก
ผักกวางตุ้งนะคะก็สามารถเอาไปทำในแกงอ่อมนะคะหรือว่าจะกินสดๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อเอาไปลวกนะครับกินสดก็ได้นะครับ
ลวกกินเป็นผักได้
อันนี้คือผักกวางตุ้งนะครับเด็กๆต่อไป งามมากเลยนะครับเด็กๆมาดูใกล้ๆเลยครับอันนี้คือผัก
กะหล่ำปีค่ะเด็กๆมาดูใกล้ๆเลยค่ะ
เด็กๆเคยเห็นไหมครับกระหล่ำปีที่มันห่อนะครับอันนี้กำลังจะห่อนะครับมันกำลังยังไม่ห่อนะครับยังไม่โตเต็มที่นะครับมันกำลังจะห่อมันกำลังจะห่อเข้าไปเป็นกระหล่ำปีนะครับอีกสักประมาณ เอ่อ สิบห้าวันนะครับก็จะเป็นกระหล่ำนะครับอันนี้เป็นผักกระหล่ำผักกระหล่ำใช้ทำอะไรได้บ้างคุณครูกิ๊ก
กะหล่ำนี่สามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผัดน้ำมันหอยนะคะกะหล่ำปีผัดน้ำปลาหรือว่าจะลวกใส่กับ นึ่งปลานะคะเป็นผักกับก็ได้นะคะหรือว่าจะกินสดๆกับส้มตำกับอะไรก็ได้นะคะกะหล่ำนี่ก็ถือว่าได้รับความนิยมมากเลยนะคะเด็กๆเคยกินไหมคะ
ครับอันนี้ กินได้ทั้งสุกและก็ดิบนะครับเด็กๆผักต่อไปที่คุณครูน้อยจะนำเสนอที่คุณครูกิ๊กจะนำเสนอคือผักอะไรคุณครูกิ๊ก
คือมะเขือเปราะค่ะ
มะเขือเปราะมาดูเม็ดเออมาดูผลของมันนะครับเด็กๆนี่ไง
นี่ นี่มะเขือเด็กๆเคยทานไหมคะอยู่ในแกงเขียวหวานนั่นเองมะเขือนะคะ
โรงเรียนเราก็ทำมะเขือเปราะแกงเขียวหวานให้เด็กๆทานนะครับเด็กๆ
หรือว่าจะนำไปผัดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
กินได้ทั้งสุกทำสุกแล้วก็กินดิบนะครับเด็กๆอันนี้คือมะเขือเปราะนะครับเด็กๆคุณครูกิ๊กผักนี้คือผักอะไรครับ
อันนี้เรียกว่าต้นจักนารายค่ะ
จากนาลายเป็นพืชสมุนไพรนะครับเด็กๆใช้ยอดของมันกินเลยนะครับเด็กๆคล้ายๆผักกาดนะครับ เด็กๆครับผักที่คุณครูน้อยกับครูกิ๊กจะนำเสนอต่อไปก็คืออะไรคุณครูกิ๊ก
มะเขือเทศนั่นเองค่ะ
มะเขือเทศนะครับเด็กๆช่วงนี้ยังไม่สุกเลยนะครับกำลัง เขียวๆอยู่นะครับถ้าสุกแล้วจะมีสีอะไรคุณครูกิ๊ก
มีสีแดงแล้วก็สีส้มนะคะสีเหลืองแล้วแต่พันธุ์ค่ะ
แล้วแต่พันธุ์ของมันนะครับใช้ทำอะไรได้บ้างคุณครูกิ๊ก
มะเขือเทศนะคะก็สามารถนำไปทำส้มตำนะคะหรือว่าจะ
ยำ
อ่าเอาไปใส่ยำ
สลัดนะครับเด็กๆกินดิบได้ไหมครูกิ๊ก
ได้ค่ะ
ใครสามารถกินดิบได้มีวิตามินซีนะครับเด็กๆเด็กๆมาดูในซุ้มผักของคุณครูเลยครับเด็กๆจะได้เห็น ผัก นะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครูกิ๊ก
บวบเหลี่ยมค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าบวบเหลี่ยมนะครับเด็กๆอันนี้ ใช้ทำอะไรได้บ้างครูกิ๊กใช้ทำทานอะไรไหนครูกิ๊กนี่
สามารถนำไปผัดไข่นะคะหรือว่าผัดใส่หมูนะคะก็อร่อยนะคะแล้วก็จะนำไปลวกกินกับ น้ำพริกนะคะก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครูกิ๊ก
บวบค่ะ
อันนี้ปลูกไว้ให้เด็กมาศึกษานะครับเด็กๆถ้าเด็กๆมาโรงเรียนแล้วคุณน้อยครูกิ๊กก็จะพาเด็กๆมาเยี่ยมชม สวนเกษตรพอเพียงของเรานะครับเด็กๆอันนี้ใบชะพู นะครับเด็กๆหรือภาษาอีสานเรียกว่า ผักอีเลิศนะครับการรับประทานรับประทานยังไงคุณครูกิ๊ก
นะคะก็สามารถนำไปรับประทานกับลาบนะคะหรือว่ากับเมนูเมี่ยงต่างๆนะคะ
ชมต่อเลยครับ อันนี้คือต้นอะไรครูกิ๊ก
นี่นะคะก็คือตะไคร้ค่ะ
เด็กๆที่บ้านเด็กๆมีไหมครับนี่เรียกว่าตะไคร้นะครับเด็กๆ
ใกล้ๆนะคะ
เป็นพืชสมุนไพร ใช้ทำอะไรได้บ้างครูกิ๊ก
สามารถนำไปทำนะคะเป็น ไปใส่ในแกงต้มยำต่างๆนะคะ
เป็นเครื่องเคียงนะครับ กำจัดกลิ่นคาวนะครับเด็กๆทำให้รสชาติอาหารหอมนะครับแต่เด็กต่อไปคุณครูกิ๊กอยู่ข้างครูกิ๊กคือต้นอะไรครับ
ต้นข่าค่ะ
เด็กๆต้นข่านะครับเด็กๆเราใช้กินส่วนไหนของต้นข่าครับคุณครูกิ๊ก
เคยเห็นไหมคะต้นข่านะคะ ส่วน รากส่วนหัวนะคะอยู่ใต้ดินนะคะ
อยู่ใต้ดินนะครับเด็กๆอันนี้คือ
ต้นข่านะคะก็ใส่ต้มยำเหมือนกัน
ตะไคร้อันนั้นคือข่า
ค่ะ
ต่อไปที่คุณครูน้อยจะนำเสนอนะคืออะไรครูกิ๊ก
พริกค่ะ
พริกนะครับเด็กๆเห็นไหมครับเด็กๆหวานน่าทานไหมครับเด็กๆรสชาติเป็นยังไงครูกิ๊ก
รสชาติเผ็ดร้อนนะคะ
เผ็ดร้อนนะครับเด็กๆใช้ทำอะไรเป็นอาหารครับ
ที่เด็กเห็นได้ชัดๆเลยนะคะก็คือทำเมนูส้มตำนะคะแต่ว่าเด็กๆก็น่าจะยังทานไม่ได้นะคะเพราะมีรสชาติเผ็ดมาก
เด็กๆถ้าใครทานได้เก่งมากเวลิกูดเลยนะครับเด็กๆตำน้ำพริกนะครับอร่อยมากเลยนะครับ อันนี้ กำลังต้นเล็กๆอยู่นะครับกำลังออกดอกนะครับเด็กๆอันนี้คือมะละกอ นะครับ มะละกอผลมะละกอใช้ทำอะไรคุณครูกิ๊ก
ตะไคร้นะ ใช้ทำส้มตำค่ะแกงส้มก็ได้
ส้มตำ ถ้าสุกเป็นยังไงคุณครูกิ๊ก
อาสุกก็จะรับประทานเป็นผลไม้นะคะ
ผลไม้ได้เลยนะครับ
ผักบุ้งค่ะ
ผักบุ้งใช้ทำอะไรได้บ้างครูกิ๊ก
ผักบุ้งนะคะก็สามารถนำไปผัดหรือว่าจะนำไปแกงนะคะเช่นแกงเทโพนะคะก็จะใส่ผักบุ้งนะคะ
นี่ผักบุ้งนะครับเด็กๆทานดิบก็ได้นะครับผัดผักบุ้งไฟแดงยิ่งอร่อยนะครับเด็กๆต่อไปมาดูไฮไลท์นะเด็กๆที่สวนผักของเรามีระบบไฮโดรโปนิก
หรือว่าจะทานดิบๆก็ได้ค่ะ
ปลูกผักโดยไม่ใช้ดินนะครับเด็กๆผ่านน้ำนะครับเด็กๆอันนี้คือสวนผัก ผักอันนั้นเรียกว่าผักอะไรครูกิ๊ก
ตัดค่ะ
อ่าผักกาดหอม
สลัด หรือว่าสลัดนะคะ นี่จะเห็นไหมคะ
นี่เด็กๆ
อ่า มีแบบ red oak green oak นะคะ เป็นผักสลัดนะคะ ผักพวกนี้นะคะ ก็นิยมนำมาทำเป็นสลัดผักนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมมากนะคะ ในเมนูสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะกินกับส้มตำหรือว่าจะกินกับน้ำสลัดนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
กินสดๆได้เลยนะครับเด็กๆครับเป็นไงครับคุณครูน้อยกับคุณครูกิ๊กได้พาเด็กๆเที่ยวชมสวนผักเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณครูน้อยกับครูกิ๊กก็อยากให้เด็กๆ
ให้เด็กนะคะ อัดคลิปวิดีโอผักสวนครัวในบ้านนะคะ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะคะ ว่าบ้านของเด็กๆมีผักชนิดใดบ้างนะคะ ให้เด็กๆแนะนำสวนผักของตนเองนะคะ
เด็กๆอย่าลืมนะครับคุณครูน้อยและคุณครูกิ๊กรอชมคลิปวิดีโอแนะนำสวนผักจากเด็กๆอยู่นะครับเด็กๆพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีครับ
คำศัพท์น่ารู้
Vegetables.
ผัก
Cabbage, cabbage.
กะหล่ำปลี
Chili, chili.
พริก
Cucumber, cucumber.
แตงกวา
Eggplant, eggplant.
มะเขือยาว
Garlic, garlic.
กระเทียม
Lettuce, lettuce.
ผักกาดหอม